ใจที่เป็นต้องเกิดขึ้นจากเนื้อในของตัวคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะคสช.ก็แก้ไขไปแล้วหลายเรื่องในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะส่งไปให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อเร่งรัดในเรื่องต่างๆที่ควรจะต้องแก้ไขเยียวยาเพื่อให้เกิดความสะดวกยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันก็มาเสนอแนะความข้อสังเกตนะคะเรื่องเหล่านี้เนี่ยทุกเดือนมีนาคมเราก็เสนอไปที่ท้องที่ท่านก็ ขอให้เขาทำตามกฎหมายคันและคูน้ำท่านก็บอกว่าท่านจะไปทำได้ยังไงล่ะเปลี่ยนเจ้าของไม่รู้จักกี่เจ้าเดือนพันนะเพื่อที่จะให้คนข้างหลังเขาไม่ได้รับความเดือดร้อน ผู้ปกครองท้องที่ไทยเป็นปัญหาเรื่องชลประทานล่างที่ชักน้ำเข้าที่ดินของเราแต่ในขณะเดียวกันต้องให้น้ำเนี่ยสามารถผ่าน ต่อไปถึงที่ดินที่อยู่ข้างหลังเราด้วยวันนี้กลุ่มอาคารกฎหมายสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยนะคะต่างๆเนี่ยประกอบด้วยนะคะและเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ส่งคือเรื่องของเหตุและผลในการที่ทำไมแล้วก็ไม่ออกสักทีทั้งที่พ้นกำหนดระยะเวลา 5 ปีแล้วพอมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอาคารเกิดขึ้นก็เกิดการร้องเรียนขึ้นมาตลอดเวลานะคะไปถึงหน่วยงานที่ถูกร้องโดยตรงเลยนะคะ ของผู้ตรวจการแผ่นดินให้ได้ด้วยนะคะแต่เราขอผลว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ยังคงไม่เป็นที่พอใจเราไม่ทำยังไงก็เต็มที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่พอใจของประชาชนนะคะขณะนี้ก็เลยต้องมีศูนย์ดำรงธรรมที่เข้มแข็งที่มีการบูรณาการมากขึ้นนะคะซึ่งเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยประชาชนก็คงจะได้รับการเยียวยาความเดือดร้อนได้เร็วขึ้นนะคะแต่ต้องไปเลือกก่อนนะคะเพื่อเราจะได้มีสิทธิ์มีเสียงในส่วนที่กฎหมายไม่ให้รับพิจารณาหรือต้องยุติการพิจารณาเรื่องที่เป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภานะต้องไม่รับไว้พิจารณาแต่ส่วนที่ว่าอาจไม่รับพิจารณาคือเรื่องทุจริต
ซึ่งที่ดำเนินการ อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะมีโครงการสำรวจภาวะการทำงานของประชาชนใจกับการบริการหรือการแก้ไขปัญหาที่หน่วยงานภาครัฐได้ดำเนินการ คิดว่าคงจะพูดไม่ไหว เพราะว่าทุกหน่วยนะครับ หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยนั้นมีบทบาทในการแก้ไขอยู่แล้วนะครับ ก็จะขอพูดถึงบทบาทและภารกิจทั่วประเทศนะครับ จริงๆมีภารกิจหลักอยู่ 3 ด้านนะครับ ก็คือด้านการผลิตข้อมูลสถิตินะครับ ด้านการให้บริการด้านสถิติ แล้วก็การบริหารจัดการระบบสถิติสารสนเทศ